ค้างพี่น้องไว้เรื่องผญาภาษิตคำสอนเรื่องตรงโตยสอนลูกสอนเต้าสอนผัวสอนเมีย สอนให้ทำดีทำชอบนี่แหละครับรายการก็ได้นะครับเอ่อมื้อนี้สิเว้าเรื่องหยังพ่อใหญ่สีน้ำเฮาสิเว้าครับนะครับให้เอาเรื่องเอาทานเนาะสอนบ่ให้เกียจคร้านครับการสร้างนะสู่ประการเนาะมื้อนี้เนาะเอาคันเจ้าเฮียนหูแล้วให้ทำดีคิดทวนทีเด้อบาดนี้เด้อมื้อนี้ ดีก็ให้ดีครับสู่ด้านเมืองบ้านจังว่าดีได้พี่น้องแฟนเรกบอกพี่น้องดีทั้งการครับ ตอมตุ่มสหายเกือพวกเพื่อนเพิ่นว่าดีทั้งเตือนพี่น้องให้ทำสร้างสืบมูลดีทั้งอุดหนุนคำหาเงินเลี้ยงพ่อแม่มันจังแม่นดีเด้เอ่อดีทั้งแล่ลำเยี่ยมชาวบ้านให้อยู่เย็น ดีทั้งการวิ่งเต้นสุดสวยพงพัน ดีทั้งการขยันนะครับให้สวนครับหน้าสางเพิ่นว่าดีทั้งการรับจ้างขุดกลขนขวายดีทั้งการขนมวยกระติบกองเข่าดีทั้งการจ้าเว้าปากอ่อนเสียงหวานอันว่าการดีนี่ก็มีหลายให้จำจือทานเอ้ยแฟนรายการเอ้ย ขันที่ซ้อนนะครับสั่งทวนคำพระเจ้าเพิ่นหลาย พ่อใหญ่สีน้ำอธิบายให้พ่อพ่อหอมเลยครับอ่าหูห้อมท่านน่ะเด้เจ้าจงซ่อมทีทวนกระบวนเบื้องบนดีให้ดีทั้งการฮักศาสตร์ตระกุลวงเผ่า ดีทั้งการฮักเจ้าครับกฎหมายน้อมใส่หัวดีทั้งกลัวเกงย่านวงว่านพ่อแม่เด้อ ลุงและป้าซ้อนแล้วนะครับบ่ลืนความดีทั้งสำรวมไว้ใจอาธรรมหินโหด ดีบ่โพดปากเว้าห้านห่าวใส่ผู้ใด ดีทั้งประเทศไว้แก้วแกนขับสถานตนดีบ่หุ่นเฮหาขอบชิงเศร้าบ้านนั่นล่ะ ดีทั้งการโอบอ้อมอารีกับพวกเพื่อน ดีให้เฮือนอยู่ไกลอาศัยขับย้อนเพิงเย็นทันตัวมันจังแม่นเนาะดีทั้งเป็นคนบ่ขันขยันขู่สู้ประการ ดีทั้งใจห้านห่าวกระทำการฝ่าวฟังเด้อ งานจังไหนอาสาสู่ขันตีตั้งบ่ถอยดีทั้งก่อยใจสร้างเฮือนซ่านปัดกวดแผ่วนั้น ดีทั้งโคกแก้วล่างบ่ว่างไว้ทั่วเฮือน ดีทั้งบุงเบียนถ้วยของเก็บง่ำไว้เป็นบอน ดีบ่ป่อนปากเว้ากับเตียนบ้านให้เพิ่นสั่งดีทั้งตั้งใจสร้างบ่กลัวเกรงยันเหน็ดเหนื่อย ดีทั้งบ่ย่านมึนเมื่อยล้าหานห่าวใส่การแท้แล้วอันนี้พ่อใหญ่สีน้ำซ่อมสี่พ่อหูครับหอมทางดี คันเจ้ามีวีซ่านะครับหูเฮียนทำดีดังผู้ขาวามานี่ ความจนแม่นบ่พอเรื่องเลื่อยครับมังมีแท้นา ให้เจ้าพากันตั้งใจหอยกอยทาทางเฮียนเด้อละ ให้เจ้าเพียรขยันจดจือจำทำได้ เจ้าอย่ามัวเมาเล่นโลเล่บ่เป็นทาได้ล่ะก่อนคำ ให้เจ้าหาบอนหู เฮียนไว้ขูสุอัน ให้ขมึงขมันผ่าเป็นเจียวจ้อนกระเตียว ขยันทำบ่เกี่ยวห่อนหนาวสะบันวาสัง มีแต่ตั้งใจสู้ ขยันอาสาเนี่ยเอาทุกท่าตัว ทางสิเหนื่อยล้าถอยกลแม่นบ่มี คันเจ้าเป็นดังนี่ตีซ้ายยิ่งซ้ายยิ่งครับอ่าสิมุ่นมังเด้ ทั้งหมู่ลุงและป่าอาศัยย้อนเพิงเย็นตัวกันเฮาขยันหนี ขยันแล้วก็อย่าไปเฮ็ดซัวเกิดมาเป็นคนนะครับเออ ให้ระวังความซัว กลัวแต่พวกพี่น้องที่เที่ยวของตั้งแต่เว้นได้คันเฮ็ดเนี่ย ระวังเด้อชายหนุ่มน้อยพ่อขน้องกับสอนบ่าวนี่ล่ะพวกผู้สาวจังไล่มีทั่วบ้านสีผานเจ้าให้ห่างเฮียนเด้ระวังให้ดีๆซุมื้อนี่นะครับ ให้เจ้าเพียรระวังไว้กลยิ่งล่องหลอกจริงแล้วสิมาซิ่งสู่เจ้าให้ใจเศร้านะครับงวมเหงา มันสิพาใจเจ้าเนี่ย เพิ่นว่า มันสิพาใจเจ้าเพพังเนี่ยครับหลังบ่อยู่ทางการเรียนก็สิปูครับแถมอยู่ตืมถอยเจ้าก่อยใจตั้งตะล่างไพ่ไว้ถูกทายิ่งจังไรดังกล่าวไว้สิทำเจ้าให้จุ่มจมเด้สิได้ก้มหน้าให้เบิดปัญญาไปทุกท่าเด้ ทำการเรียนให้อยู่ล่าครับถอยถิ่มบ่ลำแลอันนี้ศัตรูแท้เจ้าทำดีสิมาพาเด้นะคันเจ้าบ่เป็นคนกันกาศิลาแท้สุอันเด้ อันไพ่สำคัญให้เจ้ารู้ระวังดีขึ้นให้ทีให้เจ้าดีจังข่อยเว้านี่ละสิเอาแท้ทอได้คันเจ้านะครับโลภาผลกามคุณสนุกมวนติ จากว่าควรหรือบ่ควรให้แต่เล่นเอาเลื่อยแม่นบ่ถอยนี่มีแต่ก่อยใจทาเล่นกามคุณใจโมกมุนขันไพรุ่นเจ้าสิห้องลงให้เซ็ดน้ำตาได้หลาก่อนค่ำ ขันบ่เสือนะพ่อใหญ่สีน้ำเนี่ยให้ลองเบิ่งซ่อมดู ขันแม่นผิดทอเล็บก้อยครับสิยอมให้เขียนเมื่อรุ่นละพี่น้อง เจ้าผู้นุ่งกัลยาเสือหน้าลี่สุน พอขนบัวเนี่ย โตสำคัญให้เจ้าหูระวังไว้ให้ทีใจ ซาดที่พัวดอกไม้ครับแม่งเพิงหากสิตอมแท้แล้ว ให้ถนอมใจไว้อย่าว่างไว้ครับเหนียงขาใส่เด้อ บาดหามันไข่ขับทองเด้เมืองบ้านเพิ่นสิเตียนเจ้าใด ให้เจ้าโคมเจียมไว้ทางในครับอย่าไขเงียนให้เจ้าสุกเสียนสอนครับไส้ตื่นอย่าให้เห็น คันเขาเหลียวเห็นสนครับสู้ไส้เลยครับสิทื่นเงินนี่เขาบ่เป็นเพื่อนเจ้าสิพ่อรอให้ครับลาโสมซื่อๆได้ลาก่อนค่ำจำไว้ คันเขาส่วงตับใส่ทางในครับได้กินอิ่มบัดนี้เขาสิป้าปล่อยถิ่มกลางบ้านให้ทานสร้างเจ้าสิพี่พังหมางกลางตะล่าครับคนเบิดขาเด้เจ้าสิหาผู้เลี้ยงเฮี้ยงตุ่มพางบ่มีแท้แล้ว คันเจ้าเป็นดังครับพ่อใหญ่สีน้ำเว้าสิเบิดขาทั้งราคา แม่นสินอนสั้นขากับบ่มีผู้มาหาเจ้าแล้วเจ้าสินอนสั้นขากับบ่มีผู้มาเว้ามีแต่แมงวันครับเจียวเถ่าตอมหู้อยู่วือวือนี่ล่ะเจ้าสิหาคู่ซ้อนซ้อนข้างกะห่างเหินแท้แล้ว อันว่าในโตเจ้าเด้อเบิดสุอันนะครับล้วนมีค่านี่ล่ะเอ้ยอย่าเฝ้าหาใจให้ไทบ้านทานผู้ใด เป็นตาดีจังได้เอาเอาอย่าฝ่าว่าได้คันรักษาไว้ได้ทำแก้วกอบเอาเจ้าเอ้ยอันนี้พ่อใหญ่สีน้ำเผยให้กระดิ่งเด้อทวนที่ดีบ่ดีเท่านี้ไปนาแห้งสิหลาย พ่อใหญ่สีน้ำจะอธิบายให้พอเห็นข้องให้เจ้าซองเจ้าจงมองปองกวงกลางฟ้าหากสิเห็นอันนี้เป็นแต่เพียงตามหัวข้อนะครับพ่อซุยไส้เห็นเงินเตือนหมู่ไส้หนุ่มน้อยสาวจ่อยคอยคะนิ่งแน่ถอนเด้อก่อนค่ำก่อนแก้วแววตาแขวหมูตันทุกผู้ทุกคน